ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกับผมอีกหนึ่งเช้านะครับณสมหมายแตก ตอนนี้ก็7 โมงแล้วแหละหลังจากออกกลับมาเราต้องลุยครับ เหยื่อผมจะใช้เป็นเจ้ากบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา มาลองดูคลองนี้ครับคลองนี้ก็จะเป็นคลองที่เขา ฉีดผักไปนะครับฉีดผักไปแล้วก็จะมีผักเน่าๆเราก็หาตีเลาะข้างตลิ่งเอา โอเคครับไปลุยกัน ตายแล้วครับ พันจริง ไซส์โอเคนะครับ ตีไม่กี่ไม้ประมาณ3ไม้ เนี่ยครับไซส์โอเคเลย นี่ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเหลืองตัวนี้ ก็คือตรงนี้ก็ตีตามสูตรนะครับตีขึ้นตลิ่งลากลง ตีขึ้นตลิ่งลากลง ตรงที่เป็นช่องนั้นนะมันจะมีบางทีเขาปล่อยน้ำลงมาตรงนั้นนะครับมันจะเป็นท่อนะ ผมก็เลยเดาว่ามันน่ามีตัวแต่ลองไปแล้วไม้แรกไม่กัดก็เลยขยับไปนะ ที่มันเป็นช่องนะเหมือนเป็นหลุมเข้าไปนะครับเห็นไหม ตรงปลากัด ก็รู้เรื่องนี่ ครับโอเคเดี๋ยวเลยต่อ กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ ไม้เดียวเลยครับ เนี่ย ไซส์สวยด้วยครับ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีม่วงนะตัวนี้นะเต็มคำเลย พุ่งออกมานี่เห็นยันปากเลยครับกัดแบบนี้ยังไงก็เต็มคำครับขอแค่ลดคันแล้วสายไม่สะดุดนะครับ ผมเห็นยันปากอ้ามาเลย <laughs> แดงแจ๋มาเลย โอเคก็ตีไม้แหนนะครับค่อยๆเคาะ เดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ น่าจะตัวไม่ใหญ่ โอ้ยติดนิดเดียว พื้นที่มันชันนะครับ เหมือนมันคนละตัวกับที่ กัดก่อนหน้านี้นะครับ เหมือนคนละตัวกันนะตัวนี้อยู่นี่ ตัวนู้นอยู่นู่น หรือว่าจะไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ก็โอเคอยู่ครับนี่ คิดว่าจะตัวไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเทาแต่มันกัดยังไงไม่รู้ครับเข้าข้างนอกกันเนี่ย เห็นไหมครับ <laughs> ยังไงผมไม่รู้ เนี่ยเข้าข้างนอกทะลุเข้ามาเนี่ยครับ เนี่ยเข้าข้างนอกนี่ เข้าตรงนี้ทะลุออกมาเนี่ยกัดยังไงไม่รู้ครับ <laughs> นี่เอาตัวจนได้นะครับตัวนี้ นี่ไซส์โอเคเลยผมนึกว่าจะไซส์ไม่ใหญ่ คือกัดไม่แรงนะครับผมก็คิดว่าน่าจะไซส์ไม่ใหญ่แต่ก็ ใช้ได้ครับ ก็พยายามตีให้ถึงผักลากลงตีให้ถึงผักลากลง ผมเดาว่ามันอยู่เลาะริมตลิ่งนั่นแหละ เพราะว่าตรงนี้มันล่มด้วยปลาช่อนก็ชอบ นอนตามเลาะข้างตลิ่ง ตรงนี้ก็ เดาหมายถูกครับ โอเคเดี๋ยวลุยต่อ กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด เดี๋ยวแดดมันส่องครับ ฝั่งนี้แหละ ไม้เดียวเลย ไม้เดียวเลยครับแต่ ปลาไม่อ้วนครับปลาผอม เนี่ย โอ้ย กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเขียวตัวนี้ <laughs> ก็หมายแหนเราก็ค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่านะครับ ก็แดดมันส่องนะครับ ส่องนิดนึง ถ้ามันอยู่ใกล้ร่มผมก็จะขยับเข้าร่มมาแหละ โอเคตัวนี้เดี๋ยวก็จะปล่อยไปนะครับเนี่ยไม้เดียวเลยค่อยๆเคาะมา ฝังลึก โอ้ยไปแล้ว พอดีเลย อ่ะโอเค นี่ครับเดี๋ยวลองใหม่ครับกบไฟแถมใบทุกตัว สื่อรถ กัดอยู่นี่เลยครับใกล้ๆครับมันลมนะครับ หมายหน้ามีตัวใหญ่ไซส์ไม่ค่อยโตนะครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะครับ เต็มๆเลย เห็นยันตัวเลยกัดอยู่เนี่ย น่ามีตัวใหญ่มากแต่ว่า หลายครั้ง ปลาไม่ค่อยออกมานะครับกัดอยู่ในผักตุ๊บตับกัดลูกปลาอยู่ในผักนะ โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับลม กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด ช่องสวยๆน่ามีตัวใหญ่ดูไซส์เดี๋ยว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวปล่อยนะครับ เดี๋ยวเพิ่งดิ้น เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวปล่อยนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยเจ้ากบไฟ ช่องสวยมากน่ามีตัวใหญ่แล้วข้างตลิ่งนะโอเคเดี๋ยวลองใหม่ครับกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ ก็โอเคครับเช้านี้ก็10 โมงกว่าแล้ว ได้เวลากลับแล้วครับ ได้มันได้สนุกเหมือนเดิมนะครับ ผลงานเจ้า กบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา โอเคครับ คลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกลับไปพักผ่อนแล้วครับ สวัสดีครับ